มันก็ได้ลูกสองเมตรนี่นะ
เยอะ
ปานจะทางมาเนาะ
เลือกคักนะ
ดึงขึ้นไปดึงลงมันการลองเอารอ
แปลกเลี้ยงควายดูกระเพาะนั่นน่ะ
นั่นรอดึงขึ้นน่ะมันแจ้ง
มันยาวมันมีโซ่ยาว อืมได้แล้วเนาะ เปิดตุกเปิดก้อนโดยบอมบอมนุก
ไปได้ได้เบานก
แซ่บ
โอเคแล้วบุญนะ
เป็นอะไร ฮะ เสพบ่
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปาย เบิร์ดทุกคนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่อง เบ้าใหม่เนาะทุกคน มาคลิปนี้อะสิออกไป ปั่นเข้าสิไป ปั่นอยู่ที่ ใส่กับโบฮู้เนาะเดี๋ยวสิออกไปเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้สิได้จากล้าน นี่ก็ไปกับ ทีมงานให้เฮาเนาะ สี่ห้าหกคน
ทีมงานนอนน้อย
นอนน้อยแต่นอนนะบ่
ทีมงานน้องน้อยนอนน้อย บ่แม่นได้ทีมงานน้องในนะ ว่ามื้อนี้เราสิไปเบิ่งเนาะหลังจากที่ไปลงคลิปประมาณสี่ห้ามื้อแล้ว นี่ก็เป็น เบาเบาหนุก เบาเริ่มนี่ก็ได้ อันนี้พอนุ่นนี่ก็ได้ รถปั่นตำรางเนาะ ไปไปเบิ่งนำกันเนาะว่าสิได้จากกอบเนาะทุกคนมื้อนี้ นี่ก็ได้
ก็ได้เข้าด้วยเรื่อยๆก็
เออ
หอดพลาดกับตัดอัด
ยายเบ้าลูกเป็นซูเฟอร์ขับรถ <laughs> ไป หนทางก็ยังยากอยู่แล้วทุกคนบอลแห้งบอลบ่แห้ง บอบอลเนี่ยจักชีวิตเลยบอเนาะ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เด้อเนาะทุกคน รถปั่นตำลังรถปั่นนะ เบิ่งไหนโคมต่อปีนนะ
เข้าเข้าหลังตู้
บอเมื่อคืนจะไปเอาข้าวหลังโคนุก
นับแต่แน่เบิ่งโห แน่เบิ่งหมอกทางหลัง
โอ้ใครรู้
ไม่ได้คิดฮอดผู้สาวบ่
คิดนั่นแหละ
จักมีผู้สาวหรือบ่
คิดฮอดไปฮอดเนาะ ไทยเสื้อในคิดฮอดเบิด
อันนี้บ่เสื้อผู้สาวนะ
เสื้อกูได
อย่าเอาเสื้อผู้สาวมาใส่
โอ้
คุ้มคุ้มตอนนั้น นี่ให้นาเลยนะ เออ เสียงแอดแอดกันหรอ ฮะ น้ำมัน
นี่ก็เบาใหม่เนาะ
มาใหม่เนาะนี่ก็จะมาขุดคุ้มเนาะทุกคน ขุดคุ้มบ่ได้
โอ้เข้าเข้ากำ ปั้นนานแล้วแล้วนี่นะ อันนี้พ่อเจอรี่
พ่อเจลลี่เหรอ
เจอรี่
อ่ะพ่อน้องป้องไปน้องเบิดสุขุสุคนมื้อนี้เฮาสิมาปั่นข้าว
มื้อนี้พบกับค้อย
ค่อยสิมาปั่นข้าว
อาหลุน กล่องใหญ่เติมเนาะประมาณสามสิบปลายสี่สิบ
ไปตามหลัง
ข้าวปูนี่นะ
คืออยู่ต่ำก็เด้อเฮ้ย ก็ว่าอยู่เทิงมันเนาะอยู่ห่มพุ่นนะ หัดใส่พวกไม่เนาะ
รถมันจะไปหน้ากัน
ก็มือที่โลก
เบิ่งเบิ่งหน้าตึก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  มันได้ทาง
โอ้ยเสียมบ่นี่
มาลองให้ฟังเด้
ตึกน้องตึก อ้าตัว มีอารมณ์ใช่ปะ ดีใจเว้ย สงสัยใครโทเทียนจำคืน
บ่ได้แล้วบ่ไปอีก
ฮะ
สร้างเลยนะ ป้าก็คัก
โอ้ย เจ้า มีใครก็บ่ ให้นางลูกสาม
แสดงว่าใครหัวเทียนในเมื่อคืนนี่เนาะ
แน่นอน
ใครเติม เดี๋ยววานอยู่เลย
เอ้ยเบิ่งน้ำมันลูก ยังลายอยู่บ่
โอ้ยเนาะ แต่หดสามสี่ล้าน
ได้
มันหมดเลย
พี่สั่งมาแล้วมาโอ้ย
รวมมาเป็น
เบ้อ อยู่บ่
เก็บขึ้น
เบ้อ นี่เนี่ยมันที่อยู่
คุ้มบอกไม่แล้วคุ้มนี่
แบบเจ้าแล้วนะแล้วแล้วบ่
พูดคือเก่า
เออ
แล้วแล้วเอานั่งเลย
ว้าวอยู่บ่
โอ้ย
มันเอานี่หรอ
สักก้นหู
เอาหมดเลยหรอ
เอาละอีงเสียเหก
อืม
เอาบ่เอาแล้วจำเป็นเลย บาต้องสิบสู้
ท่าอยู่บ่นี่ ท่าอยู่ไหน
คือมืดแท้ทางนี้
กดจอ
ไม่เปิดในจอก่อน
ตดใส่นะอ่านตอน กำลังโพสต์ตดอยู่เลย
เอาบ่แลเบิ่ง
แจ้งนะ
นก ยิ้มเลย
บ้าวน้ำลาย
ตอนน้ำลายดิ
ลงหาโล
ลองมัน มันกล้านะ
ภาคนะไหม
ภาค
พี่เอิ้นบ่ภาค
น้ำภาค
ภาคคือแสดงหนัง
อ๋อว่าวนั่นเอานี่เหรอ
แอคชั่น
เออตายอย่างของ
เอา ภาคแล้วเนาะภาคกว่านี้แล้ว
เร็ว บินใส่เจ้าของ
เขาท้าแล้วติ
ก็มันก็ไปกับฟื้นหมดที่ตัดคลิปอ้อยก็พอแห้งแล้วอ่ะ
ตัดดีไหม
ตัดอะไร
มันที่ท้ายเลยมันที่ท้ายเลย
อย่าฟาดลงฟาดลงเลย
ไปที่ดูเว้ยเลย
ตัดเด้อคิดตัวที่กูสิมันเว้าเด้อ
เด็ดเลย
จุดซึ่งแล้ว
ไปหาขี้ก่อน
นี่เรื่องของลูกแล้วแต่มาลูกว่าวนั่นไงล่ะ
หลังสิออกงานที่ งานที่เท่าไหร่ งานที่สี่
วันนี้ เออพ่อแม่พี่น้องเราขณะนี้เขาก็จะมาเป็นฝั่งเข้าในขณะนี้ก็ล้านที่สามสิบเลย
สามสิบล้านเลย
เอาสิบล้าน
ฮะ
ได้เลย ตัวอยากนอน
อืม
ขณะนี้เราก็สิมาดื่มกาแฟกันเนาะท่านผู้ชม
เออ
ถ้าเฮาบ่กินนี่เฮาสิบ่มีแห้งกินข้าวเนาะ
กาแฟเพิ่นก็เพิ่นใส่พี่สั่ง
โอ้ใส่อันเน็ตบ่แม่นนะเน็ตกาแฟเขาได้นี่เด้อ
แม่นบ่เน็ต
ของแท้
เน็ตโรงงาน
โรงงานนะไอเอ็มมือตึ๊บ
บ่โรงงานดาวเรือง แม่นบ่ มามามาจากดาวเรือง เมืองเมืองเมืองปักเสีย ยังไม่ย่ำเขาเล่า อะไรแบบนี้ ไปหูไม้ตายหน้าบ่พอละลายฮะ ลายมองไป
อันนี้ละเอ็ดตัวจุเส
ซอยจุ ซอยจุเขาระวังนะ
แค่ฟันกูเหลืองมึงเคืองกูเหรอ
คือฟักอายุนะมั้ง โอ้คือใหญ่ฟัง ทำไมมันขึ้น
ปั้นไป ปั้นเอานี่ เอาอย่างปั้น
นี่ปั้นปั้น
เออ
นี่ได้ นะวันนี้ก็เฮาก็ปั้นข้าวแล้วก็มาซอยจุเนาะ
ช่วยนั่งไปจุข้าว
ซอยนักนี่แล้ว
ตับซี่
มันบันทึกอะไรบ่เดี๋ยวนี้
อะไรแล้ว
ต้องไปสร้างเอาลงเฟซลงไลน์เลยเฮ้ย
อารมณ์แล้วอยู่ซ่องทูพุ้น
คนเบื้องหลักล้าน
ภาพหลักร้อย
โฆษณาหลักพัน
ใช่ต้องคาด
จะไหนเนี่ยเขาดัง
เดี๋ยว ไปทำทาง ทายคือคนขับไปปั้น
เป็นต่ำสิผมไม่นะพี่ละ
แหม
แม่
เว้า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 หรือบ่สุ
ว้าวเฮ้ย
เว้า
เอาเอาเลย
ว้าวพี่ทางเดียวนี้
เฮ็ดกินอยู่ในเฮิรนเทงเบาบงนี่แหละเนาะปั้นข้าวเพิ่น
วันนี้ก็มีซอยจุเล็กน้อย
ก็มีซอย
มายุมายุแกมหนัง
ข้าเพิ่นข้าโง่ มีเหล้าพร้อม เพิ่นสูบยา
เฮ็ดไหมไผเฮ็ดเสพ คน อาศัยอดทนแห่งนอนแต่เถอะ
หอม
อันนี้เคยไหมนะ
มาขอโทษไหมครับมาขอโทษเนาะเฮ็ดไหมก้อยนะมาสิซอย
สิบ
เสียบ
กระทะเล็ก
เสียบเลย
เสียบจำเป็น
เพิ่นบ่ได้เด้บ่ล้างมือต้องต้องล้างมือก่อน เฮ็ด
ผู้ดีแก้วก็ใส่เบิดนะผู้ดีเซฟ
เออ
เฮ็ดเป็นอยู่บ่
เป็น
เป็น
มาลงไปเอา
บีบมะนาวลง
ให้มัน ได้ได้ขึ้น
วิธี วิธีการปรุง
เคล็ดลับความอร่อย
อืม ใส่ลายแซ่บลายเป็นโดนอีกอะ
พักแต่ทุกขั้นตอนใส่คือใส่เป็นดู
แม่นาวใหม่ ใส่เหล้านำบ่ มีเป๊กบ่
ส้มดีใส่ไฟเป็นติ๊กต็อก
บี
อ๋อเฮ้ยโอ้ของเกิน
เสียพอ
เออน่าเกลือคือเห็นมันเฮ็ดอยู่ เย็นอ่ะ
เหล้า
เราเออเปลี่ยนเรา
ขัดเงาเสียไป
แต่ดำบ่รู้มาเตะ เอาเบิ่งมาแต่ดำเออมาเตะเลย
จังบ่ยังเฮาก้องบ่
เอาเบิ่งมาเตะกัน
นี่ไงบ้ามาไปเลี้ยงควาย
คอยมันคอยแล้วไอ้ป้าตัว
ได้ลูกตรงนี้ดีนะ มาจากทางมาเลย
หลุดคักนะ
ดึงขึ้นดึงลง
แขกเลี้ยงควายกระโทษนะนะ
นะรอดึงขึ้นน้ำมันแจ้
มันยาวมันมีโซ่ยาวโซ่ยืดไป
จุดปัดนี่ก็ม่อมปัดนี่ก็ เราก็เฮ็ดช่องบ่
ตาตาหยาแก้ว ตาตาหยาแก้ว อืม
เชฟ กระทะเหล็ก
ลงเฟซได้หรอตัดลงเฟซ
ก็ได้เด็ดมุมไว
เนาะตอนกินก็ตั้งมุมไวๆเหรอ
ๆอัดอัดเว้นเอาเว้นเบิ้งแต่มันก็เอาลง
อืม อืมได้แล้วเนาะ เปิดตุกเปิดก้อนโดยบอมบอมนุก
ไปได้ได้บ่นก
แซ่บ
เอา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 เลย
ที่ส่งบ่ใหม่
คำที่สามไว้นุ่น
คำที่สามพออีนุ่น
โอเคแล้วบุญนะ
เป็นอะไร ฮะ เสพบ่ ตอบดีกว่า
น้องก่อน
งอนแล้วบอก ตอบยามันเซฟโพสแต่มันนะ
อันที่สามสลืม
แซ่บ ก็โฆษณาสินค้าเขา
สปอนเซอร์ของเข้าแล้ว
มีมาเล่าเล่าอย่างไรนี่
เราเสียโดน
อะไรอีกปก
เราคงเสียโดน
มาไม่
ปกแล้วมึงคงเอาเอา เอา กินแล้วปะ บีนว่าสิมากินอยู่พี่ปัดตกบ่หอดรถขับรถมานี่นะวะ
ลบล้ามโอ้
โหดหน้านะเอาปลาก้อยโหดหน้านะ
โงหน้าครับ
ปีแรกเนี่ยน้องพาหอยขั้นมาขั้นไล่พัดให้เขาไหม้ลงไปทางกระดกพอตะบึ้มลงไปหน่อยนึงลูกก็ทึกขึ้นละ ปีนี้นะบ่มีปีนี้นะ เป็นอันแต่ปีแรกนี่เพราะว่าดำเข้าใช่มันแง่มันขึ้นมาปีแล้วเนาะ
บ่แม่น อืม
ปีแรกนี่นะ อ๋อเบอร์นอนอยู่เฮินคือไอ้นะเบอร์ปาดของเข้าจะมา ตัวนานแจ้งกระโดดวะ
ที่ได้มาที่ได้มามันเป็นเรื่อง
นอนอยู่หน้าก็ติดหน้าเลยเฮ้ย
ผิดนะ
โอ้วะ มันหากินก็มันสบายอยู่พี่นะ ยอดยอดลงไปก้านตะข้าสูงเพชรขึ้นหกยังพูมันก็ พูดก็ได้สาวห้าโต ปะปะไอ้ ซักเลยฮะ
ลมมันเอาไปนั่งยิงป้ามันเลย นั่นใส่ ไปไหนตอนนั้นบริรักมาเดินแทนเนี่ย
บ่ได้บ่มีเด้อเฮ้ย หนูก้านก็บ่ได้อันนั้นได้ บ่ได้สู้พ่อนะบ่มีนะปีนี้นะ
อืม
เป็นอะไรบ่เว้าแล้วเนาะแต่หัวย้ายทางพุ่นน่ะ เฮ้ยมาลาวบ่ มันซาดังนั่น
ให้ตัวนึงบ่
เอาเถอะ จะบีได้ลุงจ้อยเอ้ย มันได้กัดแล้วละแล้วได้ปีนี้นะ ไอ้เด้อยู่ไหนนะเบิดแล้วไว้นั้นอยู่ตะเล่าในพุ่นนะเข้ากะ
อยู่ไหนมันก็มีบ่
หน้าเจ็ดให้ อ่าก็ได้สี่สิบเนาะสี่สิบปลายรอบหน้าก็ บ่ได้บ่เฮ้ย สามสิบ หลายเติมมันก็ดี แง่มันก็ยังบ่ได้เคลียร์อยู่ดีนะให้ลุ่มหนองสาได้เพิ่นเอสปีนี้นะ
อืม
ให้ลุ่มหนองสานี่กับให้น้อยอันนี้ ให้ลุ่มหนองสาเสร็จ พุ่นจนหอดแก้งหมดแล้ว
อืม
โอ้ยเย็นเติมอยู่ดอก เกี้ยงนะ มาเติมอยู่ดอกนานแล้วเติมอยู่ มีอะไรคาท่าอยู่บ่
ครับ
กินแล้วมันอิ่มแล้วได้ ขับรถปั้นเบอร์ ใส่ได้อยู่งานบ่ติดติดปานใดนะ
อืม
ต้องเที่ยวให้มันเบิดแล้วไหมนะใช้เข้ามานี่